เจอกันอีกแล้วครับกับผมจารย์เรย์บอลเต็งครับจารย์เรย์วิเคราะห์บอลครับวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลให้ทุกคนเหมือนเดิมครับเมื่อวานครับ ต้องบอกว่าตัวเน้นครับตัวเต็งครับที่ให้ไปครับโมนาโกต่อลูกควบลูกครึ่งครับกินเต็มๆครับกินพอดีครับชนะ 2-0 แต่ตัวแถมต้องบอกว่าไม่รู้ไปเกิดอะไรขึ้นกับ พวกมันครับเรอัลมาดริดครับตัวแถมตัวแรกครับต่อลูกครึ่งครับ2ครับทำได้แค่เสมอกับคิโรนาในบ้าน1-1ครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับตัวแถมตัวที่2ลาซิโอเหมือนกันครับขึ้นนำเขาก่อน 1-0 ครับแต่ไปโดนเขายิง3ลูกติดครับโอ้โหกลับมาแพ้ 3-1 ครับต้องขออภัยด้วยครับสำหรับตัวแถมเมื่อวานแต่ตัวเน้นครับตัวเด็ดๆที่ให้ไปครับต้องบอกว่าทำงานเหมือนเดิมครับ ไม่มีปัญหาครับสำหรับ บอลเมื่อวานครับตัวเน้นครับ สำหรับวันนี้ครับตัวเน้นครับให้ดูไปที่ฟุตบอล ตุรกีครับฟุตบอลลีกของตุรกีครับอิสตันบูลบูยาเชกเจ้าบ้านครับอันดับ6ของตารางคะแนนครับ10นัดที่ผ่านมามี20คะแนนครับ เจอกับคิริยันสปอร์ครับอันดับ17ของตารางคะแนนครับ10นัดที่ผ่านมามี9คะแนนครับนัดล่าสุด ของทั้งคู่ครับ นัดล่าสุดของอิสตันบูลบูยาเชกนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับฟิออเรนติน่า2-1ครับในฟุตบอล ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มครับสำหรับนัดล่าสุดของกิริยันสปอร์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับอันคาราคูกูไป1-1คู่นี้เจอกัน นัดล่าสุดครับ เสมอกันไป1-1ครับทำอะไรกันไม่ได้ครับสำหรับนัดล่าสุดคู่นี้เปิดราคามาเป็นอิสตันบูลบูยาเชกต่อ1ลูกครับผมบอกเลยครับคู่นี้ครับ อิสตันบูลทั้งใจครับวันนี้อิสตันบูลจะลุกเป็นไฟครับสำหรับราคา1ลูก ต้องบอกว่าต่อแพงมากครับ มันแปลกตั้งแต่ราคาครับทำไมถึงกล้าต่อเขา1ลูกครับอิสตันบูลบูยาเชกครับทั้งที่ว่าฟอร์มช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่วันนี้ครับมาเจอกับทีมที่ อยู่โซนตกชั้นยังไงก็ไม่น่าจะรอดครับ3คะแนนวันนี้ของอิสตันบูลบูยาเชกน่าจะเก็บชัยชนะได้สบายๆครับ กิริยันสปอร์ครับ10นัดหลังที่ผ่านมาพวกเขาชนะ คู่แข่งได้แค่2นัดครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับอิสตันบูลบูยาเชกครับสำหรับ1ลูกมองแล้ว รอกินครับสำหรับคู่นี้ครับ น่าจะขาดลอยตั้งแต่ครึ่งแรกครับคู่นี้ผมมองแล้วคู่นี้ครับอิสตันบูลเจ้าบ้านเฉิดฉายแน่นอนครับคู่นี้ครับ อิสตันบูลจะลุกเป็นไฟคู่นี้ให้ไปเลยครับตัวเน้นให้ไปที่อิสตันบูลบูจะเช็คต่อ1ลูกครับ เราไปที่ตัวแถมครับวันนี้ครับตัวแรกครับเวโรนาเจอกับโรม่าครับโรม่าครับโอ้โหต่อครึ่งลูกครับ ดูนะครับคู่นี้มันแปลกไหมครับราคาครับ โรม่าต่อแค่ครึ่งลูกครับ แต่ ยิง1ลูกได้กินเต็มมันง่ายไปครับผมมองเลยว่าราคาคู่นี้มันแปลกครับผมบอกจริงๆครับคู่นี้มันง่ายไปครับคู่นี้ออกราคามาแปลกมากครับ ต้องบอกว่าระวังไว้ดีๆครับใครอยู่โรม่าวันนี้ครับมีเจ็บตัวครับสำหรับคู่นี้ผมขอสวนกระแสครับตัวแถมตัวแรกไปที่รองเวโรนาครึ่งลูกครับ ตัวแถมตัวที่2ครับเอลเช่เจอกับเกตาเฟ่ครับคู่นี้ครับ บอลลาลิก้าสเปนครับเอลเช่ยังไม่ชนะใครครับอันดับบ๊วยของตารางคะแนนเจอกับเกตาเฟ่โซน หนีตกชั้นเหมือนครับคู่นี้ราคาเสมอเอลเช่ผมบอกเลยครับ เอลเช่จะชนะในลีกนัดแรกก็นัดนี้ครับถ้ายังอยากจะเล่นในลีกสูงสุดนัดนี้สำคัญกับพวกเขามากครับเอลเช่วันนี้ครับเอลเช่ครับหมาจนต่อครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้คู่นี้ให้อยู่ราคาเสมอเอลเช่ครับตัวแถมตัวที่2ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่าวันนี้ให้อะไรไปบ้างครับตัวเน้นครับอิสตันบูลบอยเช็คต่อ1ลูกครับตัวแถมรองเวโรนาครึ่งลูกตัวแถมตัวที่2ครับให้อยู่ที่ราคาเสมอเอลเช่ครับคู่นี้ครับ ขออภัยครับวันนี้ครับ ผมบอกเลยครับราคาฟุตบอลแปลกมากครับ ลองดูว่าพรุ่งนี้บอลตัวเน้นของผมจะทำงานเหมือนเดิมหรือเปล่าครับหลังจากที่ตัวเน้น อาทิตย์นี้ต้องบอกว่าผลงานดีเหลือเกินครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางผมครับจารย์เรบอลเต็งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ